แล้วก็คือวันนี้นะคะตัว KM ที่เราจะมาคุยกันก็เป็นเรื่องของการใช้Template and Style in โอเคดูแบบนี้แล้วกัน Template and Style in Microsoft Word นะคะ คิดว่าหลายๆคนน่าจะพอรู้กันอยู่แล้วนะคะแต่เดี๋ยวมาเหมือนรีวิวกันนิดนึง ถ้าใครมีอะไรอยากจะเสริมก็คือเสริมได้เลยนะคะ ก็คือในส่วนของสไตล์เดี๋ยวเริ่มกันเลยละกันเนาะในส่วนของสไตล์เนี่ยสไตล์มันคืออะไรมันก็คือเป็นการตั้งค่า เป็นการตั้งค่าการจัดรูปแบบที่แบบถูกกำหนดไว้นะคะเพื่อที่ที่จะเราจะได้เอามา apply กับพวก ไฟล์ตัวหนังสือต่างๆฟอนต์ขนาดสีตัวอักษรให้มันเป็นแบบเดียวกันให้มัน consistent และให้มันดู professional นะคะซึ่งตัวสไตล์เนี่ยสามารถที่จะปรับได้ทั้ง แบบฟอนต์ไซส์สี line spacing แล้วก็แบบอื่นๆนะคะ ตัวสไตล์ที่เราใช้เพื่ออะไรเราใช้เพื่อที่จะ บอกคอมพิวเตอร์นะว่าแต่ละ section ของเอกสารเราเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะคะ นั้นในส่วนของสไตล์นะคะ ข้อดีของการใช้สไตล์เนี่ยก็มีอยู่หลายอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของ consistency กับ professional appearance ก็คือเป็นการที่จะ make sure ว่าในเอกสารของเราเนี่ย รูปแบบของฟอนต์ต่างๆ รูปแบบของตัวอักษรเนี่ยมันไปด้วยกันทั้งเอกสารนะคะ ข้อ 2 มันก็คือจะจัดการได้ง่ายแล้วมันก็จะช่วยประหยัดเวลา เพราะว่าพอเราapply style ให้แต่ละ paragraph หรือแต่ละตัวอักษรแล้วเนี่ย มันจะช่วยให้เราเปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรอะ change font size or color นะคะ ก็คือเปลี่ยนได้ง่ายๆเลยในการเซตครั้งเดียว สมมุติว่าเราอยากจะเปลี่ยนฟอนต์ของสไตล์หนึ่งนะคะ แล้วเรา apply ไปแล้วประมาณ 20 text อย่างเงี้ย มันก็เราแค่เปลี่ยนเฉยๆ แค่ตัวในตัวสไตล์เองนะคะ มันก็จะเปลี่ยนให้เราทั้งหมด 20 text เลย ก็คือมันจะช่วยประหยัดเวลาได้ค่อนข้างมาก แล้วนอกจากนี้นะคะในเรื่องของสไตล์ก็ยังช่วยในเรื่องของ navigation ด้วย ก็คือเวลาเราใช้สไตล์ปุ๊บ มันจะมีคล้ายๆเป็นสารบัญเล็กๆ ขึ้นมาด้านซ้ายมือใน Microsoft Word ของเรานะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะกดลิงก์ไปที่ section นั้นๆได้ นะคะนอกจากนี้มันก็ยังทำ cross reference ให้เราถ้าเราใช้ตัว heading style นะคะ ซึ่งสามารถที่จะทำให้เราสร้างตารางสารบัญได้ง่ายๆด้วย นั่นเอง โอเค ก็วิธีการใช้สไตล์ใน Microsoft Word นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีกันเลยดีกว่า อย่างแรกนะคะ มันจะมีเอกสารเผื่ออยากจะทำตามกันดู นะคะ เดี๋ยวจะส่งให้ทาง Zoom Chat ขอกดลิงก์แป๊บนึง โอเค อันนี้ก็จะเป็นเอกสารที่เราเดี๋ยวจะมาลองใช้ ทดลองการใช้สไตล์ต่างๆกันนะคะ ซึ่งตัวสไตล์เนี่ยมันจะอยู่ที่แท็บ Home ใน Microsoft Word นะคะ ก็คืออยู่ ribbon ตรงนี้ ตรงที่เป็นแท็บหลายๆอย่างตัวนี้นะคะ วิธีการใช้ก็ง่ายๆ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้กันอยู่ไม่กี่อย่างนะก็จะเป็นพวก heading ต่างๆนะคะ วิธีใช้ก็ง่ายมากเลยก็คือแค่แบบคลิกตรง text ที่เราอยากจะ apply style เข้าไปนะคะ แล้วก็กดเราอยากให้มันเป็นอันไหนเราก็กดไปได้นะคะ ซึ่งโดยปกติเราใช้กับ heading ใช่ไหม อย่างเช่นตัวเนี้ย number one หนึ่ง introduction มันก็จะเป็น heading หนึ่งแล้วก็แค่กดตรง heading หนึ่ง ตรงนี้นะคะ มันก็จะ apply style ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วถ้าเราอยากจะ ทำ subset ลงไปอีกนะคะ heading หนึ่งมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรหัวข้อใหญ่ที่สุดใช่ไหม แล้วพอ หัวข้อย่อยลงมาเราก็จะเลือกเป็น heading สองเนี่ยเป็นต้นอ่ะ ทีเนี้ยพอกด heading หนึ่ง heading สองและ heading สามมันจะขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะคะ heading สามก็จะเป็นsubtopic ของ heading สองอีกทีหนึ่ง อ่ะประมาณนี้ วิธี apply style ก็ ไม่ยากเนาะพอ apply style เสร็จใช่ไหมคะ เราสามารถเช็คได้ที่เกริ่นไปเมื่อกี้เรื่องของ navigation pane เราก็สามารถที่จะไปคลิกได้ตรงแถบด้านซ้ายมือนะคะ เราจะเห็นเป็น document map ตรงนี้ เป็นหรือเปล่าเอ่ย น่าจะขึ้นเนาะ document map ตรงนี้นะคะ ซึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะกดลิงก์ได้เลย นี่ก็คือข้อดีของ style เหมือนกัน นะคะ แล้วเราก็ apply style ให้หมดทุกอย่างแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการปรับแต่งสไตล์ต่างๆกันเนาะ โอเค 1.2 ตัวนี้ก็จะเป็นของ heading 2 นะคะ ถ้าเป็นข้อ 2 apply style อันนี้เป็นหัวข้อใหญ่ เราก็จะใช้เป็น heading 1 2.1 ก็จะเป็น sub topic ลงมา เพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็น heading 2 นะคะ Conclusion ของเราข้อ 3 ก็ยังเป็นหัวข้อใหญ่ เราก็จะใช้เป็น heading 1 นะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะไปเช็คได้ว่า เอ๊ะ ตัว style นี่ apply หรือยัง วิธีเช็คก็ง่ายๆ ก็คือ จริงๆอ่ะ คลิกไปตรง text ก็ได้นะคะ คลิกไปตรง text ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเนาะว่าเรากำลังใช้สไตล์ไหนอยู่ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือที่พูดไปเมื่อกี้คือเช็คที่ navigation pane นะคะว่าตัวสไตล์เนี่ยมันขึ้นมาแล้วหรือยังถ้ามันขึ้นมาแล้วปุ๊บมันก็จะมีลิงก์ให้อัตโนมัติแบบนี้ นะคะ ทีนี้ในเรื่องของการปรับแต่งสไตล์นะคะก็ไม่ยาก วิธีการปรับแต่งสไตล์นะคะ เราก็คลิกขวาที่สไตล์ที่เราต้องการปรับแต่งแล้วเราเลือก modify นะคะสมมติว่าตรงนี้เราอยากจะปรับแต่งสไตล์ตัว heading 1 แล้วก็คลิกขวาลงไป นะคะ ซึ่งพอคลิกขวาลงไปปุ๊บ มันก็จะมีเลยเมนูขึ้นมาก็คือ 1 คือ update heading 1 to match selection 2 คือ modify คือการปรับแต่ง แล้วในเมนูที่ 3 เนี่ย มันจะบอกว่าเราอ่ะ apply style ไปกับกี่ text แล้วนะคะ อันนี้ก็คือมีอยู่ 3 topics ใหญ่ ๆ ที่เราใช้สไตล์ที่เป็น heading 1เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง modify กันนิดนึง ในส่วนของการ modify เราก็ปรับได้หลายอย่างเนาะทั้งฟอนต์ ขนาดสีแบบต่างๆอ่ะตอนนี้เราก็จะมาเปลี่ยนเป็น ไทยสารบรรณนะคะสมมติ ตัวขวามือที่เป็นลาตินเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ภาษาไทยด้วยนะคะ ก็แนะนำให้เลือกเป็น all scripts นะคะ เพราะภาษาไทยในคอมพิวเตอร์เขาจะนับเป็น complex เพราะฉะนั้นเราใช้แบบเราเลือกให้มัน apply กับทุกภาษาเลยจะดีกว่าก็คือ all scripts นะคะ แล้วเรามาเลือกฟอนต์ใหม่นิดนึง ขนาดก็ 14อ๋อเป็นหัวข้อก็16 ก็ได้ อยากใส่ตัวหนาก็ทำได้เช่นกันนะคะ เปลี่ยนสี ได้เลย ในส่วนของตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกให้มันอยู่ตรงกลาง หรือชิดริมซ้ายได้นะคะ สามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบ นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของ menu bar ด้านล่าง ตรง format นะคะ ก็จะมียิบย่อยลงไปอีก ซึ่งให้เราปรับแต่งได้นะคะ อย่างเช่นในเรื่องของฟอนต์ถ้าเข้าไปก็จะคล้ายๆกับตัว menu bar หลักของมันนะคะ ก็จะมีทั้งเรื่อง font style size อื่นๆ เราสามารถที่จะเปลี่ยนเอฟเฟกต์มันได้ด้วย อย่างเช่นจะให้มันขีดฆ่าไหมนะคะ หรือให้มันเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดก็จะเป็น all caps เป็นต้นนะคะก็เลือกได้เลย <coughs> สมมุติให้เป็น all capital letter นะคะแล้วกดโอเคไปเราก็จะเห็นตัวอย่างของสไตล์ว่ามันเปลี่ยนไปตามที่เราตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดแค่โอเคมันก็จะขึ้นสีไม่เปลี่ยน <coughs> แล้วไปกดใช้ heading 1 อีกทีนะ ในกรณีที่สีมันไม่เปลี่ยนเลยนะคะ แล้วเราสามารถที่จะคลิกขวาตัวนี้แล้วก็อัปเดต heading 1 to match selection ได้นะคะ ซึ่ง <coughs> โอเค ทุกอย่างมันควรที่จะปรับไปตามนี้แล้วนะ แต่ถ้าเกิดมันไม่ปรับนะคะ เราก็มาปรับเองได้ก็คือง่ายๆเหมือนเดิม คลิกตรงอักษรที่เราอยากจะปรับใช้สไตล์นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเท่านั้นเองในส่วนของ heading 2 subheading นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราอยากที่จะปรับแต่งอะไรกับ subheading 2 ก็คลิกขวาที่ตัว style ตัวนั้นแล้วก็ modify นะคะโอเค แล้วก็กดโอเค เท่านี้ กดอัปเดต แต่ปกติแล้วกดอัปเดตน่ะ มันจะขึ้นให้อัตโนมัติเลยนะคะ ว่าแบบ <coughs> อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นกับ Mac หรือเปล่า <laughs> มันก็เลยไม่อัปเดตให้ ก็เลยต้องมาอัปเดตเอง ที่เอาเป็นว่าในเรื่องของสไตล์หลักๆจะมีประมาณนี้นะคะแล้วข้อดีข้อหนึ่งของสไตล์ก็คือเราสามารถที่จะสร้างสารบัญได้ง่ายๆ วิธีการสร้างสารบัญจากสไตล์นะคะ ให้เข้าไปที่ <coughs> Reference นะคะ reference แล้วในเมนูบาร์ด้านบนซ้ายมือสุดมันจะมีเขียนว่า table of content แล้วก็คลิกเข้าไป ตรงลูกศรก็ได้ แล้วมันก็จะมีแบบให้เราเลือกมากมายนะคะ มี classic contemporary formal หรือ modern ก็ลองกดไปสักอัน เรากดไปที่ classic นะคะ แล้วก็จะเห็นว่าอ่ะตัวสารบัญของเราเนี่ยมันก็จะขึ้น มาเลยโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปพิมพ์เอง นะคะ แล้วในสารบัญของเราเนี่ยเราสามารถที่จะปรับแต่งได้ด้วยเช่นกัน ปรับแต่งพวกฟอนต์พวกอะไรได้ตามปกติ เราสามารถที่จะปรับตรงที่ ในเมนู Table of Content ได้นะคะ ด้วยการเลือก Custom Tables of Content นะมันก็จะมีขึ้นแบบนี้มาให้เรา เราสามารถเลือกที่จะให้มันโชว์ page numbers ไหม โชว์ เลขหน้าหรือเปล่านะคะ ถ้าโชว์เลขหน้าก็โอเคจะให้เอา page number ไปไว้ทางขวามือหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะให้มันติดทางซ้ายเราก็เลือกได้ นอกจากนี้มันก็สามารถที่จะ modify ได้มากขึ้นคลิกที่ modify นะคะ ก็จะมี TOC 1 2 3 4 5 6 7 8 9 คือมันเป็นเลเวลของ subtopic มัน เราสามารถเช็คได้ที่ option นะคะ เรากลับมาหน้าเมื่อกี้ เรากลับมาดูที่ option เราจะเห็นว่า heading 1เนี่ยมันคือ TOC level 1 heading 2 TOC level 2 heading 3 มัน TOC level 3เราอยากจะปรับ ตัวไหนเราก็ไปดู TOC level นั้นๆนะคะ สมมุติว่าเราอยากจะปรับ TOC heading 1 ก็คือ TOC 1 ใช่ไหมคือตรงนี้ เราก็มาคลิก modify ตรงนี้ได้ อย่างเช่นไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วตัวหนาแล้วก็เอาออก นะคะ ตัวเอียงเราก็ไม่เอา เราจะเอามันเป็น text เป็น plain ธรรมดาแบบนี้เลย แล้วก็กดโอเคไป ซึ่ง ในหน้าปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่า heading 1 กับ heading 2 เนี่ยมันเป็นตัวหนาอยู่ เราก็จะไปปรับทั้ง 2 อันนะคะ heading 1 เราปรับไปแล้วเรียบร้อย ก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของ heading 2 นะคะ เราก็มาปรับเหมือนกัน เอาตัวหนาออก พอปรับเสร็จถูกใจแล้วนะคะ ก็กดที่โอเค ได้เลย แล้ว Word ก็จะถามว่าเออ จะอัปเดตไหม นะคะ จะ replace this table of content หรือเปล่า ก็กด yes ไปได้ มันก็จะอัปเดตให้นะคะ ในกรณีที่มันไม่ได้อัปเดต นะคะ ก็สามารถที่จะ อัปเดตเองได้เช่นกันด้วยการคลิกที่ตัว table of content ของเรานะคะ คลิกลงไปเลย แล้วก็เลือกupdate field นะคะ update field มันก็จะมีให้เลือกว่าจะอัปเดตแต่ page number หรือเปล่า หรือว่าจะอัปเดต entire tables ทั้ง table เลยนะคะ แล้วก็จะอัปเดตทั้ง table มันก็จะขึ้นมาตามที่เราตั้งค่าไว้นั่นเองนะคะ ในส่วนของสไตล์พื้นฐานของการใช้สไตล์ก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งมันก็มีประโยชน์ค่อนข้างมากนะคะ โดยเฉพาะถ้าไปทำเอกสารที่มันมีหลาย ๆ หน้านะมันก็จะประหยัดเวลาเราไม่ต้องมานั่งทำ table of content เองแต่ละหน้านะแล้วก็สามารถเช็คได้ด้วยว่าแต่ละหัวข้อเนี่ยมันหน้าตาเหมือนกันหรือเปล่านะคะ format มันเหมือนกันไหม นอกจากนี้ยังมีในส่วนของ navigation pane นะที่มีประโยชน์มากๆนะคะ สามารถที่จะกดแล้วก็ลิงก์ไปที่ section นั้นๆได้เลยนะคะ โอเค ในเรื่องของสไตล์นะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะง่ายๆมีใครสงสัยอะไรไหมคะ ในส่วนของสไตล์ หรือพูดเร็วไปหรือเปล่า โอเค ถ้าเกิดว่าไม่มีก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ Template นะคะ ในตัว Template ในส่วนของ Template คิดว่าอาจจะเป็นส่วนที่คนไม่ค่อยใช้กันสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวขอกดดูตรงนี้นิดนึงในส่วนของ Template นะคะ หลักๆ Template เนี่ยมันก็คือแม่แบบเอกสารนะเป็นเอกสารที่ถูกออกแบบไว้ล่วงหน้า ซึ่งเราสามารถที่จะนำมาใช้ได้เลยโดยที่ประหยัดเวลาในการสร้างใหม่ของเรานะคะโอเค เดี๋ยวขอดูสไลด์นิดนึงนะคะ Screen โอเค ในส่วนของ Template นะคะ Template จะหน้าตาแบบเหมือนทางฝั่งขวามือ เวลาเรากดสร้างเอกสารใหม่นะมันก็จะมี Template ขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ ซึ่งข้อดีของการใช้ Template พวกนี้นะคะ ก็คือมันจะเป็น Template ที่เซตมาแล้วเรียบร้อยอ่ะ คือเราก็จะประหยัดเวลาไม่ต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นนะคะ แล้วมันก็จะมีประเภทของ Template ต่างๆ ให้เราได้เลือกใช้ รวมถึงเราสามารถที่จะสร้าง Template ของตัวเราเองได้ด้วยนะคะ โอเค วิธีใช้วิธีเข้าTemplate ใน Microsoft Word วิธีการเข้า Template ใน Microsoft Word นะคะ ง่ายๆก็คือเราไปที่ Microsoft Word ของเรานี่แหละ จากนั้นนะคะเราก็ไปที่สร้างไฟล์เอกสารใหม่เนาะ อืม โอเค อันนี้ตัว template มันขึ้นโชว์ไหมคะ
ขึ้นค่ะ
ขึ้น โอเค โอเค ก็คือตัวนี้เป็น template ต่างๆที่ Microsoft Word เขามีให้แล้วนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกใช้ได้ทำไมตัวอย่างเช่นกดไปที่ newsletter อย่างเงี้ยกด create ไปเลย มันก็จะขึ้นเป็น template อัตโนมัตินี้โดยที่เราไม่ต้องสร้างใหม่เองอันนี้วิธีใช้ก็ง่ายๆเนาะ ส่วนวิธีที่เราจะ add template ของเราไปเองนะคะ เราก็เปิดไฟล์ เอกสารเราขึ้นมาอันนึงนะสมมุติว่าเป็นตัวบันทึกข้อความอันนี้นะคะ อยากทำบันทึกข้อความเปล่าๆไว้เพื่อที่จะเอามาดึงมาใช้ได้ง่ายๆ วิธีเซฟก็ง่ายๆนะคะ ด้วยการกดไปที่ save as template ไปที่ไฟล์นะคะ save as template แล้วมันก็จะเป็นโฟลเดอร์ที่เราแบบเป็นโฟลเดอร์ template นะคะ เราก็สามารถที่จะกดเซฟเข้าไปได้เลย มันก็จะเช็คอีกทีแล้วก็กดโอเค ทีเนี้ยเวลาที่เราจะเอา template ของเราเองมาใช้นะคะ <coughs> พอเราเซฟ template ของเราปุ๊บ เรากด new template ปุ๊บ มันจะขึ้น template ที่เราเซฟไว้ที่ personal นะคะ ก็คือตัวมันเป็นข้อความที่เราเพิ่งเซฟไว้เมื่อกี้นี้ ถ้าเปิดขึ้นมามันก็จะเป็นบันทึกข้อความตัวนี้แหละ template ที่เราเซฟไว้แล้วก็สามารถเอามาใช้ได้เลย ข้อดีของมันก็คือในกรณีที่เราหาไฟล์ที่เราต้องการเนี่ยไม่เจอนะคะ เราสามารถเข้าแค่ Microsoft Word ได้ใช่ไหมเข้า Microsoft Word ปุ๊บ แล้วก็กด new from template ก็คือทุกสิ่งทุก template ที่เราเซฟไว้อะมันก็จะอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ มันก็จะประหยัดเวลาในการหาไฟล์ด้วยนั่นเองนะคะ โอเค ก็ในเรื่องของสไตล์กับ Template ก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีใครอยากจะแชร์หรืออยากจะเพิ่มเติมทิปหรือเทคนิคอะไรไหมคะ พอจะพูดเข้าใจใช่ไหมคะ คือแบบว่า เออคิดว่าอาจจะพูดงงๆไปนิดนึง แต่ถ้าสงสัยอะไรก็คือถามได้นะคะ จริงๆวันนี้ก็มีเท่านี้ แต่ว่าเดี๋ยวจะอ๋อยขอบคุณมากค่ะคุณวิน กำลังใจหนึ่ง เดี๋ยวขอถ้ายังไงจะรบกวนขอประเมินเวิร์กช็อปให้หน่อยนะคะ ขอหา QR code แป๊บนึงขออภัย อ๋อโอเคนี่ หาซาฟารีตัวเองไม่เจอนะ เดี๋ยวจะส่งไปให้ในลิงก์ซูมรับกันนะคะ เพราะว่า ตอนนี้งงมาก ครู่นะคะ เปิดไฟล์ประเมินนิดนึง